ผู้ที่มีอาการไตวายเฉียบพลันสามารถสังเกตอาการได้สามอาการเหล่านี้นะคะ
หนึ่ง ปัสสาวะน้อยลงผิดปกติ ร่างกายจะขับของเสียได้น้อยลง ทำให้ปริมาณปัสสาวะลดลงอย่างเห็นได้ชัด หรือบางคนอาจไม่มีปัสสาวะเลยนะคะ ลองสังเกตอาการดูนะคะ ถ้าลดลงแบบผิดสังเกตถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายค่ะ สอง อาการบวมที่หน้า มือ เท้า หรือขานะคะ น่าจะเริ่มบวมตอนตื่นนอน มือหรือเท้าบวมใส่รองเท้าแน่นขึ้น หรือกดที่ผิวหนังแล้วบุ๋มนานค่ะ เมื่อไตทำงานแย่ลงจะซับน้ำหรือเกลือส่วนเกินออกไม่ได้ น้ำจึงคั่งอยู่ตามเนื้อเยื่อทำให้เกิดอาการบวมน้ำ ลองสังเกตอาการดูนะคะ สาม เริ่มมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เวียนหัว เหนื่อยแม้ไม่ได้ออกแรงมาก มึนศีรษะ เวียนหัว คลื่นไส้ หรือรู้สึกเบลอทั้งวันโดยไม่ทราบสาเหตุ การสะสมของเสียในเลือดทำให้ร่างกายล้าไม่มีแรงโลหิตจาง และความดันผิดปกติ อย่าลืมสังเกตอาการเหล่านี้นะคะ
หากคุณมีอาการทั้งสามรายการที่แนะนำไปนะคะ ขอแนะนำให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ เพราะหากคุณมีอาการไตวายเฉียบพลัน สามารถรักษาให้หายได้หากได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ที่เร็วขึ้นค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ